ยกอ
ล
กอเอ๋ยกอ
ใจ ใจ
ขอไข่ใน
เรา
ขอขวดของ
นัน ยาว
คอควายเข้า
นานา
คอคนขึง คอระฆังข้าง ฝา งองูใจ
ลาว
จอจานใช้
อัน
ดี
ตี
ฉอฉิ่งตี
อันตีตา
ชอช้างวิ่ง
วันจี
หนี ซอโซ่ล่าม
ชี
ดี ชอเชอคู่
เรียนจาก
กัน ยอหญิงโส
ป้า
ดอชฎาสวม
อัมบาน
ตอประตัก
อัม
หุน
วา
หัน ทอฐานเข้ามา ลอง ทอนามณโฑหน้า ทอผู้เฒ่าเดิน นอเณรไม่ ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลัง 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 ตุง ถอถุงแบก ขน ทอทหารอด อดทน ทอธงคนนิ นอหนูขวัก
ไม่
ไขว่ บอใบไม้ทับ
ไม่ กัน
บอใบไม้ทับ
ไก่
ถม
ก็ โอ้
ปอปลา
ก็ ก็
ปอปลาตา
ไก่
กลม
ก็ดู
ผอผึ้งทำ
หลับ
รัง ฝอฝาทน
ว่า
พอพานวาง ฟอฟันสะอาด
ตัด
พอสำเภากลาง
ไม่
มอม้าคึก
พัน กะ
ยอยักษ์เขี้ยว
พัน วันไหน
ใหญ่ รอเรือพาย
มา
ไป ลอลิงไต่
เรา
วอแหวนลง
ลาก
ศอศาลาเงียบ
กา
ษอฤๅษีหนวด
ไว้กา
ยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ ลอจุฬาท่าพระ หยอง ออ่างเนือง เนือง นอง ฮอนกฮูก ตา เก่งมาก